อมม่าจะอธิบายว่าเรียนภาษายังไงอมม่าทำไมเรียนภาษาไทยเพราะว่าจีบอาป้าถ้าชอบดาราเกาหลีอ่ะต้องเรียนภาษาเกาหลี 안녕하세요 สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้ววันนี้อมม่าจะคุยเรื่องเรียนภาษานะคะเรียนภาษาบางคนคอมเมนต์ว่าอมม่าเรียนภาษายังไงอมม่าเรียนภาษาอังกฤษยังไงเพราะว่าอมม่าเป็นคนเกาหลีมาจากศูนย์เลยนะคะภาษาอังกฤษก็ตอนอมม่าเรียนมัธยมพูดตรงๆว่าอมม่าได้ <laughs> D กับ F ตลอดอมม่าคนที่เรียนไม่เก่งแต่ตอนนี้อมม่าพูดไทยได้พูดอังกฤษได้แล้วก็พูดเกาหลีเพราะว่าอมม่าเป็นคนเกาหลีบางคนก็อาจจะตอนนี้อยากเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าพ่อแม่อยากให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษอมม่า선생님นะคะวันนี้จะอธิบายว่าเรียนภาษายังไงข้อแรกนะคะอันนี้สำคัญนะคะสำหรับอมม่านะคะเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆแต่พูดไม่เก่งเพราะว่าไม่กล้าคุยกับต่างชาติแต่ตอนที่อมม่ามาเมืองไทยเรียนเอเบกอมม่าต้องเรียนภาษาอังกฤษอมม่ามีแรงจูงใจเพราะว่าอยากเรียนจบ <laughs> ก็เลยเรียนภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยอมม่าทำไมเรียนเพราะว่าจีบอาป้า <laughs> ถ้าจีบผู้ชายเกาหลีต้องเรียนภาษาเกาหลีนะทุกคนถ้าไม่รู้ภาษาจีบยังไงถ้าชอบดาราเกาหลีอ่ะต้องเรียนภาษาเกาหลีอาจจะปีหน้าหรือว่าอีกสองปีน่าจะเจอดาราคนนี้ก็ได้ถ้าชอบฮยอนบินไม่รู้ว่าฮยอนบินจะมาเมืองไทยใช่ไหมแล้วก็เจอ안녕하세요เขาจะชอบอันนี้สำคัญคุยกับตัวเองอันนี้สำคัญมากอยากเรียนภาษาไม่มีเพื่อนคุยแล้วที่ออกมาเรียนนะคะคืออมม่าตอนนั้นคืนมากก็เลยต้องคุยกับตัวเองว่าเนี่ยฉันเป็นมีสองคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินอะไรหรือยังคะแล้วก็คำที่อยากจำไว้มากๆก็พูดหลายรอบเลย
ต้องมีคลังคำศัพท์ในหัวก่อน
ใช่ใช่
จะได้รู้ว่าเป็น
ใช่คำที่อมม่าเรียนภาษาไทยครั้งแรกก็จริงๆเรื่องอาหารไปตอนแรกนั่งร้านอาหารแล้วก็สั่งชิคกิ้นนี้ <laughs> ชิคกิ้นนี้ก่อนแล้วก็เขาจะอ๋อปีกไก่เขาจะสอนแบบนี้คุยกับตัวเองก่อนแล้วก็ทำให้จำคำศัพท์ได้ก็อังกฤษเหมือนกันไทยเหมือนกันค่ะ ดูรายการหรือซีรีส์ตอนที่ออม่าเรียนภาษาไทยนะคะออม่าดูรายการทีวีของไทยทุกอย่างอะค่ะของตุ๊กกี้ชอบดูตั้งแต่แบบสี่ห้าปีที่แล้ว
ชอบคุณตุ๊กกี้
ใช่ค่ะแล้วก็ออม่าดูซีรีส์ตอนนั้นไม่ค่อยดูซีรีส์ไทยแต่ดูซีรีส์เกาหลีที่ช่องเจ็ดมันจะมีภาคไทยทุกวันเสาร์หรือวันวันอาทิตย์จำไม่ได้มาทุกอาทิตย์ก็เลยออกมาดูซีรีส์เกาหลีภาคไทยแล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนฟังได้นิดนึงเพราะว่าดูภาพแล้วแบบรู้ว่ามีอะไรบ้างก็บางครั้งก็ดูมีซับไทยด้วย
คุณสลาจะรู้ได้ไงว่าเป็นคำนี้คำนี้
คือเขาจะพูดไทยอย่างเดียวเราก็รู้ว่าเออเขาจะจุบกัน
ดูภาษากายบวกกับคิดเอาเองว่าคำนี้เขา
ใช่คิดเอาเองแล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนจำได้ว่าเอออันนี้คือรักครั้งนี้เขาจะจุบแล้วเออผมรักคุณอ๋อโอเคที่ไม่รู้ก็ผ่านไปไม่ต้องแบบ serious เออดูไปเรื่อยๆจนจำได้
เอาหลักๆก่อน ไม่ดูรายการทีวีซีรีส์เพลงใช้ได้ไหมครับ
เพลง ไม่น่าจะช่วยมากเพราะว่า
เพลงไม่ได้ใช่ไหม
เพลงคือเป็นคำคำไม่ใช่เป็นประโยคไม่ใช่แบบประโยคที่เราใช้
บ่อยๆ
ในชีวิต
หนังสือล่ะครับ
หนังสือดีหนังสือดีแต่ผมไม่อ่าน <laughs> ผมไม่ชอบอ่านหนังสือก็เลยดูซีรีส์วิธีของโอมาอย่างเดียวนะคะจริงๆอ่านหนังสือดีกว่านะคะแต่โอมาชอบดูมากกว่าก็เลยดูรายการทีวีหรือดูซีรีส์
โอเค งั้น
ข้อที่สี่อย่ากลัวนะคะถ้า
กลัวครับยังไงก็กลัว
กลัวเหรอคะทำไมคะเพราะว่าตัวเองไม่เก่งถ้าฝรั่งมาคุยเข้าใจแต่พูดไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เข้าใจ
มันจะกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
โอเคถ้าอย่างนั้นโอมาจะทำกับถ้าคนเกาหลีพยายามคุยกับคุณนนท์แต่พูดไม่ชัดเลยแล้วจะยังไง
ก็พยายามอธิบายครับ
ใช่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าคนเกาหลีก็เหมือนกันถ้าคนไทยไปเกาหลีแล้วอันยองอาเซโยแล้วก็พูดไม่ชัดเขาจะชอบต่างชาติจะคุยภาษาของเขาไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเจอคนใจดีแบบนี้เรียนภาษา เร็วมากง่ายมากแต่บางครั้งน่าจะเจอคนที่แบบหน้าเอ้าพูดว่าอะไรอะออกมาก็ตัวเองโดนว่าแบบหน้าเขาอะน่ารำคาญมากเอ้าพูดไทยไม่ชัดแต่ว่าทำไมพูดไทยมาแล้วก็เขาก็แบบพูดภาษาอังกฤษมาแล้วบางครั้งก็ออกมาก็แบบรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ไม่อยากคุยภาษาไทยแต่น้อยมากสวนน้อยมากก็เลยไม่ต้องกลัวนะคะ
อันหนึงครับที่คนไม่กล้าพูดเพราะว่าจะชอบโดนล้อคนคนที่เพิ่งเริ่มหรือว่าภาษาอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าไม่ค่อยกล้าที่จะออกเสียงหรือ
อืม อืม <laughs> คนที่ล้ออันเนี้ยไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ได้ คนที่พยายามเรียนอ่ะต้องช่วยกันนะคะทุกคนไม่ได้ไม่ได้อ่ะโอมาเข้าใจคนเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะโอมาเรียนภาษาไทยชอบมากพูดอยากพูดอยากพูดแต่คนนี้มาคนนี้มาแบบโอ้ มาจากไหนเนี่ยพูดไม่ชัดเลยคนแบบนี้ทำเราแบบต่ำเจอแบบนี้ก็แบบ ไม่ต้องคิดมากนะคะทุกคนอาจจะผิดก็ได้ถูกก็ได้ก็ไม่เป็นไรอาจจะแบบสำเนียงผิดแต่ว่า
ก็ยังได้ใช้
ยังเออใช่จะได้ไม่ลืมคำศัพท์ ใช่ค่ะอันนี้ดีมากอมมาเรียนภาษาอังกฤษโชคดีตั้งแต่ตอนนั้นต่างชาติชอบคนเกาหลีก็เลยมีเพื่อนเยอะๆเยอะมากเขาจะมาอยากคุยกับอมมาเขาก็อยากเรียนภาษาเกาหลีก็เลยแลกเปลี่ยนเขาก็สอนภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยแล้วก็อมมาก็สอนภาษาเกาหลีไปอืมน่าจะหามีเพจ เอ่อคนไทยเรียนภาษาเกาหลีมีเพจแบบนี้ด้วยถ้าอยากเรียนภาษามีเพื่อนตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วอ่ะคนไทยยังคุยอยู่ตอนนี้เขาพูดพูดเกาหลี ไม่ได้เดี๋ยวมาพูดไทยได้แล้ว
เอาป้าช่วยสอนภาษาคุณโซลาบ้างไหมครับ
สอนบ้างจริงแล้วอมม่าเรียนเก่งขึ้นตั้งแต่คุยกับคุณแม่ของอาป้าเอาแบบหนังสือหนังสือมาคุยกับเขา
ตอนนี้ป้าพูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับ
อาป้าเหรอคะก็จริงๆได้ได้อยู่ถ้าอม่าทำไปทำงานคุณใหญ่ก็มาบ้านที่นี่มีสองคนใช่ไหมคะพวกเขาก็คุยกันเองเดี๋ยวนี้ก็แบบวิดีโอคอลใช่ปะอาป้าก็คุยกับคุณใหญ่ว่าเออทานข้าวหรือยังคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเออแล้วก็อาการดีขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออคุยได้
อาม่าใช้ห้าข้อนี้มาตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะห้าข้อนี้ตลอดเลย
คุณโซลาคิดยังไงว่าตอนนี้สองภาษายังเพียงพออยู่ไหมครับ
อ๋อสองภาษา
กับการกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตปัจจุบัน
คือไม่ใช่พอหรือไม่พอถ้าพูดได้อะดีดีกว่าพูดไม่ได้แต่คิดว่าอีกยี่สิบปีสามสิบปีตอนจีโฮอินซองโตมี เอ ไอ แปลภาษาได้แล้วสำคัญอมมาว่าสำคัญคือเรียนภาษาของตัวเองแน่นก่อนไม่รู้นะอันเนี้ยแค่แค่ของอมมาถ้าภาษาของตัวเองไม่ คล่องเรียนภาษาอื่นยาก
อายุเป็นอุปสรรคไหมครับ
ไม่ใช่
เรียนตอนไหนก็ได้ครับ
เรียนตอนไหนก็ได้ถ้าเขาพยายามแรงจูงใจ หาหาอันเนี้ยอันแรกเลยหา หาแฟนเกาหลีหรือว่าแฟนฝรั่ง <laughs> มีไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโอเค
ก่อนจบอยากให้เอามาพูดประโยคภาษาไทยหน่อยครับ
เอาง่ายๆนะ
ชามเขียวคว่ำเช้า
โอ้ยชามชามเขียวความเช้า ลืมแล้ว ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำความคว่ำความค่ำชามเขียวความเช้าความ เฮ้ยไม่ชอบเรื่องภาษาไทย ขาวเยอะมากขาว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 มีกี่ขาวอ่ะโอ้มันเยอะมากชามเขียวความเช้า เขียวเช้าความข้าวไม่ได้
ก่อน
ทุกคน หรือว่าเด็กๆอยากเรียนภาษา สู้ๆนะคะ ทุกคนก็ทำได้นะคะ ทำตาม ข้อนี้ นะคะ โอเคสู้ๆ fighting 안녕สวัสดีค่ะ.